ผมยังสงสัยอยู่เลยนะครับว่าลุงพลเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยโดนยัดข้อหาหรือเปล่า ขออภัยนะครับในเรื่องเสื้อผ้านะครับอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเป็นชุดนอนนะฮะก็ใส่สบายดีนะครับมาติดตามกันต่อในคดีของน้องชมพู่หลังจากที่ทางทนายของลุงพลเนี่ยได้แถลงมานะครับก็มี สู้กันสองเรื่องนะครับเรื่องแรกคือต่อสู้ว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้ทำผิดนะครับแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยการสอบสวนเนี่ยเป็นไปไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็คือสอบสวนไม่ชอบนะครับก็จับเนื้อความในสิ่งที่ทางทีมทนายของลุงพลเนี่ยแถลงนะครับก็มาคุยกันประเด็นแรกเนี่ยครับที่ผมสงสัยก็คือมีดเนี่ยครับก็ทางทนายบอกว่าตำรวจมาค้นรถแล้วก็เจอเส้นผมนะครับแล้วก็เจอมีดแต่ว่ามีดเนี่ยไม่มี ดี เอ็น เอ ของลุงพลตอนนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่ามีดอันนั้นเนี่ยของลุงพลหรือเปล่าหรือว่าของใครถ้าของลุงพลแล้วทำไมมันไม่มี ดี เอ็น เอ ของลุงพลอันนี้ยังงงๆอยู่นะครับไม่รู้ว่าทางทนายได้มีการซักถามพยานใน ในศาลหรือเปล่านะครับว่ามีดเนี่ยตกลงแล้วเป็นของใคร แล้วทำไมไม่มี ดี เอ็น เอ ลุงพลแต่ว่าก็ไม่แปลกหรอก ดี เอ็น เอ มันอาจจะ จางหายหรืออะไรก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่ามันไม่มี ดี เอ็น เอ ของลุงพลแล้วมีดนั้นเป็นของใครแล้วเส้นผมที่เจอในรถเนี่ย มันเป็นของของใครก็ยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นของน้องชมพู่ตรงนี้นะครับผมก็อยากบอกว่าเอ๊ะแล้วไปค้นรถเขาเนี่ยไม่มีหมายค้นนะครับผมเชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะอ้างว่าลุงพลยินยอมซึ่งอันนี้อาจจะต้องเป็นประเด็นในการต่อสู้กันแต่ผมอยากยกตัวอย่างคดีหนึ่งนะครับซึ่งเกิดเมื่อปีประมาณหกสองหรือหกสามหรือหกสี่เนี่ยนะครับ ที่ถ้าใครดูข่าวอาจจะจำได้นะครับมีคลิปที่ตำรวจเนี่ยไปค้นสิบล้อนะครับแล้วบังเอิญว่าสิบล้อเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดติดในรถอยู่ ก็มีตำรวจคนแรกเนี่ยขึ้นไปค้นแล้วก็ปรากฏว่าไม่เจอยาเสพติดพอคนอื่นขึ้นมาค้นอีกทีนึงน่าจะคนที่สองเนี่ยนะครับคนขึ้นมาค้นอีกทีนึงปรากฏว่าเจอยานะครับแล้วเขามีกล้องวงจรปิดอยู่ทีเนี้ยนะครับก็เลยคดีก็เลยขึ้นสู่ศาลซึ่งปรากฏว่าศาลเนี่ยพิพากษามานะครับว่า ยกฟ้องคนขับสิบล้ออ่ะคนขับสิบล้อเพราะว่าการที่คุณไปค้นเนี่ยครับรอบแรกอาจจะมีโชเฟอร์อยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่รอบที่สองเนี่ยไม่ได้มีโชเฟอร์ดูอยู่ด้วยนะครับศาลก็เลยบอกว่าไอการทำอย่างเงี้ยนะครับมันน่าสงสัยอยู่ว่าคุณจะไปยัดยาเขาหรือเปล่านะครับศาลก็เลยยกฟ้องสิบล้อนะครับซึ่งในส่วนเนี้ยนะครับก็คล้ายๆกันนะฮะคือทางทีมทนายเนี่ยเขาก็แถลงว่าการค้นรถเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงระหว่างค้นเนี่ยนะครับลุงพลเนี่ยดูอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้แสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับเรียก คนมาค้นหรือเปล่าเออไม่ใช่เรียกใครมาดูด้วยหรือเปล่าเพื่อเป็นพยานนะครับปกติการค้นบ้านหรือค้นรถเนี่ยเราก็จำไว้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาค้นอะไรพวกนี้นะครับต้องหาคนแถวนั้นเนี่ยมาเป็นพยานนะครับสามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีกฎหมายใหม่มาแล้วให้ตำรวจติดกล้องนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนเนี้ย ในสมัยใหม่นะอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าคดีของลุงพลเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีกฎหมายนี้นะครับแล้วก็ตำรวจมาค้นเนี่ยลุงพลดูด้วยหรือเปล่านะครับถ้าลุงพลไม่ได้ดูด้วยอยู่ๆคุณคุณมาค้นแล้วลุงพลมาทีหลังมาเจอตำรวจกำลังค้นอย่างเงี้ยนะครับก็ศาลอาจจะยกฟ้องได้นะครับแล้วก็ทีมทนายก็บอกว่าพอเจอมีดกับเส้นผมก็ไม่ได้มีการแจ้งให้ตัวลุงพลทราบหรือว่าไม่มีการแจ้งให้ทางฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือใครก็ตามทราบก็คือไม่มีใครแจ้งให้ทราบเลยเผลอๆอาจจะไม่มีการเจอก็ได้แล้วเอาไอ้สิ่งเหล่านี้ไปยัดในสำนวนทีหลังก็สามารถที่จะเป็นไปได้ไม่มีใครรู้นี่นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ของทีมทนายเท่าที่ผมจับตาดูนะครับแล้วก็มันจะมีโอกาสทำให้การสอบสวนไม่ชอบเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะครับผมเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยทางเจ้าหน้าที่ผมไม่รู้นะว่าเขาจะต่อสู้ว่ายังไงนะครับเพราะว่ายกตัวอย่างคดีสิบล้อที่โดนตำรวจค้นเนี่ยนะครับศาลก็ยกฟ้องมาแล้วนะครับเพราะว่าบอกว่า จำเลยเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์ในการดู ทางเจ้าหน้าที่ค้นอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดข้อสงสัยข้อพิรุธว่า ตกลงแล้วเนี่ยคุณค้นถูกต้องไหมแล้วเอายามายัดหรือเปล่าเอามีดมาใส่ในรถลุงพลหรือเปล่าหรือว่าเอาเส้นผมเนี่ยนะครับมาใส่ในรถลุงพลหรือเปล่านะครับตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะคิดได้นะครับหรือว่าใครๆก็คิดได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่การต่อสู้ว่าการสอบสวนโดยไม่ชอบนะครับเป็นไปได้สูงที่จะทำให้ คดีเนี่ยนะถูกยกฟ้องนะครับในส่วนนี้ต้องบอกเลยว่าไอ้การที่ไปค้นรถเนี่ยนะครับโดยที่ไม่มีหมายค้นแล้วถ้าลุงพลไม่ได้ยินยอมเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องกลับได้นะครับในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพราะว่าปกติการค้นรถเนี่ยครับหรือว่าการค้นตัวเนี่ยมันจะทำไม่ได้นอกจากมีเหตุอันควรสงสัยว่าคนนั้นเนี่ยมีสิ่งของที่ผิดกฎหมายหรือว่ามีเหตุ เหตุอันควรสงสัยว่ากระทำความผิดมานะครับซึ่ง มันต้องมีเหตุ มีเหตุที่สงสัยก่อนแล้วถึงจะไปค้นรถได้แล้วเหตุนั้นเนี่ยมันต้องเป็นเหตุผลที่พอสมควรแต่เนี่ยนะครับอยู่ๆนะฮะน่าจะมีการไปค้นรถนะครับโดยที่ไม่ได้สอบถามแล้วก็ลุงพลก็ไม่ได้มีเหตุอะไรให้สงสัยเพราะว่าลุงพลก็อยู่ในกลุ่มชาวบ้านในระหว่างที่ไปตามหาน้องชมพู่ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ การพิพากษานะครับอาจจะยกฟ้องได้ในเรื่องของการสอบสวนโดยไม่ชอบแล้วที่ผมบอกว่าสงสัยว่าลุงพลเนี่ยถูกยัดข้อหาหรือเปล่าก็เพราะว่าในรถเนี่ยมันอาจจะไม่มีมีดอาจจะไม่มีเส้นผมเส้นขนอะไรเลยแล้ว ตำรวจอาจจะเอามายัดนะครับ เรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่าในสังคมไทยเนี่ยเราอาจจะเห็นข่าวอยู่บ่อยๆเรื่องคำว่ายัดยายัดยาเนี่ยครับเวลาที่เจ้าหน้าที่ไปค้นแล้วก็ไม่ได้ให้ชาวบ้านมาเป็นพยานนะครับหรือว่าให้เจ้าของบ้านเนี่ยร่วมในการตรวจค้น ไม่ว่าบ้านหรือว่ารถยนต์ก็ตามนะครับถ้าหากว่า ไม่ได้ให้ร่วมในการตรวจค้นเนี่ยแล้วพอเจอสิ่งของที่มันผิดกฎหมายขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ได้แจ้งอีกอย่างเคสลุงพลเนี่ยไม่ได้แจ้งเลยไม่ได้แจ้งลุงพลว่าเจอมีดหรือว่าเจอเส้นผมนะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้สงสัยนะครับว่า คุณเจอในรถจริงๆหรือเปล่า แล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ศาลยกฟ้องได้ นะฮะอันนี้คือในเรื่องของการสอบสวนโดยไม่ชอบนะครับซึ่งผมมองว่าลุงพลเนี่ยอาจจะโดนยัดข้อหาแล้วก็ในส่วนนี้นะถ้าหลังจากคดีเสร็จนะครับจะเหมาะสมกว่าก็สามารถที่จะดำเนินคดีกลับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยต่างๆที่เจ้าหน้าที่เนี่ยให้เปิดเอ่อเบิกความในศาลนะครับก็สามารถที่จะไปคัดเอกสารตรงนั้นมานะฮะว่าเพราะเหตุใดถึงไปค้นโดยไม่มีหมาย ไม่ผมไม่รู้นะว่าทนายเขาถามในส่วนนี้ในศาลหรือเปล่านะครับถ้าไปถามแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เหตุผลมาโดยที่มันไม่มีเหตุผลหรือว่าความสำคัญหรือว่าไม่มีเหตุที่ต้องสงสัยในการที่จะไปค้นรถลุงพลอย่างเงี้ยนะครับอาจจะ สามารถที่จะดำเนินคดีกลับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับก็ให้ลุงพลลองปรึกษาดูกับทางทีมทนายนะครับว่าจะเอาไงเพราะว่าการดำเนินคดีกลับเนี่ยสามารถจ้างทนายดำเนินคดีก็ได้หรือว่าจะไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีก็ได้แต่ว่าการแจ้งความเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าตำรวจจับตำรวจนี่บางทีก็ยากนิดนึงนะครับส่วนไอ้เรื่องที่ไม่ได้ทำผิดก็เราก็ทราบกันอยู่นะฮะประเด็นว่า ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าลุงพลเนี่ยใครจะไปฆ่าอยู่ๆไปฆ่าฆ่าแล้วให้ได้อะไรขึ้นมาแล้วก็ตัวเองเนี่ยอาจจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับผมก็ไม่คิดนะว่าลุงพลจะเป็นคนทำนะครับทั้งหมดนี้นะฮะก็วิเคราะห์คร่าวๆนะครับในเรื่องที่ว่าลุงพลเนี่ยถูกยัดข้อหาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าตกลงแล้วคดีนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ